ค่ะพาไปลงทะเลลึกกันบ้างค่ะเมื่อมีลูกเรือซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้าชาวรัสเซียเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ข้อมือขวาขาด
โอ้
อยู่กลางทะเลลึกนะคะ
ค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่กองทัพเรือต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือนี่คือเป็นคลิปช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังแล่นเรือเพื่อไปช่วยเหลือเป็นลูกเรือสินค้าขนาดใหญ่ชาวรัสเซียเขาเกิดอุบัติเหตุมือขวาขาดนะคะคุณผู้ชมต้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วนนะคะปรากฏว่าลูกเรือท่านนี้เป็นชาวรัสเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปีประสบอุบัติเหตุอยู่กลางทะเลลึกอะค่ะข้อมือขวาขาดนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่บนเรือสัญชาติปานามาซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ สองหมื่น ตันน่ะนะคะปรากฏว่าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาอยู่กลางเรืออยู่ดีๆแล้วเกิดอุบัติเหตุไปอย่างที่บอกนะคะปรากฏว่าทีนี้ช่วงจังหวะที่มีการเดินเรือสินค้าเนี่ยจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังประเทศสิงคโปร์ก็ต้องมีการประสานเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างด่วนนะคะเพราะข้อมือขวาขาดค่ะพี่อุ๋ย
ค่ะ
อยู่กลางทะเลด้วย
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่ก็มีการสั่งการนะคะให้ทางด้านของทัพเรือเองแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองออกเดินทางไปให้ความช่วยเหลือในระยะ เจ็ดสิบห้า ไมล์จากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลานะคะก่อนจะนำตัวผู้บาดเจ็บกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นก็พาลูกเรือชาวรัสเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลสงขลาเพื่อให้แพทย์เร่งรักษาโดยด่วนต่อไปนะคะ